เอ้ยโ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 ยสวัสดีพนุทุรายนะครับผมอ่าตอนนี้ผมอยู่กันใน Game All Star Tower Defense X แต่ตอนนี้ผมอยู่ในแอปจำลองมือถือนะครับ เป็นแอปจำลองที่ผมเลือกมาในการสอน AFK ในครั้งนี้นะ ก็ การ AFK มีทั้งหลายรูปแบบนะครับ โดยก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็น TinyTask นะ ถ้าใครอยากได้ลื่นๆนะครับ แบบใช้สามารถใช้ในคอมได้แบบลื่นๆนะ ก็แนะนำเป็น TinyTask ดีกว่านะใครที่แบบว่า ส่วนใครที่แบบว่าอยาก อยากที่จะฟาร์มแล้วปล่อยนะ สามารถพับหน้าจอแล้วไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ก็แนะนำเป็นแอปจำลองมือถือนะครับผม <coughs> ช่วงนี้พูดเยอะนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ก็เฮียฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็จะมาสอนให้เต็มที่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาสอน AFK กันดีกว่านะครับ ผมจะใช้เป็น สี่ ตัวหลักๆนะ ก็ สี่ ตัวหลักๆนี้นะครับ จะเป็นมีฮอคตัว S D มีซีกนะครับ แล้วก็เอเลนนะอ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถของตัวพวกนี้กันก่อนนะครับ ตัวของมีฮอคเนี่ย ผมอัพ skill T ให้มันแบบตันเกือบทุกทางแล้วนะครับ และไอที่อัพคือ Overlord สอง นะ แล้วก็ Ricochet สอง นะครับ เอาไว้เคลียร์มอนกิกี้นั่นเอง ผมไม่ได้เอามาใช้ตีบอสนะ เอามาเคลียร์มอนกิกี้นะครับ ส่วนตัวที่ตีบอสผมจะเป็นตัวนี้ครับ เป็น S D นะ โดย skill T นั้นผมอัพแค่ สอง อย่างนะครับ เป็น Overlord กับ Ricochet นะ อ่า ต่อไปจะเป็นตัวของซีกซีกนี่ก็เก่งมากๆนะครับผมอัพเป็นสาย speed นะ โดยการ ใช้เพิ่มโอกาสตีซ้ำ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โดย damage จะได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อัพเป็นสาย speed นะครับ อัพขึ้นมาตรงนี้ สอง อัน อ่ะ แล้วก็เอเลนเนี่ยไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ เอามาตัดโล่อย่างเดียวนะ แล้วก็ตรงเงินครับผม <coughs> อ่ะ โดยแอปมูมูนะครับ ตอนนี้มันมันสามารถ record ได้นะทุกคนเหมือน TinyTask เลย สามารถจำลองได้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมเซตไว้ประมาณนี้นะ แบบค่อนข้างตึงนิดนึง เพราะว่าตัวนี้ลงยากมากๆนะครับ ไม่ได้ง่ายเลยนะ อ่ะ ส่วนเรื่องการตั้งค่ามูมูอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นคนสอนเยอะแยะแล้ว ผมก็ไม่ได้อยากจะสอนซ้ำมานะ ผมจะขอเน้นเป็นตัว AFK อย่างเดียวเลยนะครับ แบบคล้ายๆกับ TinyTask เลย ส่วนใครที่รอ TinyTask อยู่ก็ ดูไว้เป็นแบบเหมือนกันเลยก็ได้ครับผม แค่กดอัดกับกด กดกดหยุดอัดต่างกันแค่นั้นเอง มันแทบไม่ต่างกันเลยนะ สามารถใช้ได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ โดยการที่เราจะ AFK ได้เนี่ย มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ แปด นาทีกว่าๆเลยนะครับ อ่ะ ปรับเป็น speed คูณสองไว้ก่อนนะ แล้วก็เลือกมุมนะ ผมขอ ไอตัว AFK ตอนนี้คือผมแบบยังไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะทุกคน เพราะงั้นผมจะมาเล็งก่อน เล็งก่อนนะครับ ว่าจะทำอะไรไว้ตรงไหนยังไงดี อ่ะ ผมขอยืนไว้แถวๆนี้แล้วกันนะ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มนะครับ ตั้งค่าปุ่มเป็น edit อึ๊บ อ่ะ ให้ล็อก ล็อกตามมุมที่เราคิดว่าเราจะล็อกไว้นะ ผมขอล็อกไว้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ อย่างน้อย สาม จุดนะครับ เพื่อความแม่นยำนะ ความแม่นยำ อ่ะ ผมขอล็อกไว้อย่างนี้แล้วกัน เป็นตรงกลางแบบนี้นะ หรือใครที่อยากได้เป๊ะกว่านี้ก็ใส่เพิ่มก็ได้ ผมอาจจะใส่เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งคลิกขวานะครับ แล้วก็ใส่เลขสี่เข้าไป ไอตัวนี้เอาไว้แบบ ไอ้นี่เฉยๆนะ ล็อก ล็อกไว้เฉยๆนะครับ save ไป อ่ะ เดี๋ยวเรา restart match อีกรอบนะครับ ฮึบ restart match โอเค อ่ะ ของผมจะล็อกไว้ประมาณนี้เลยนะ ล็อกไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ล็อกแบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยให้กดอัดได้เลยนะครับ เป็น create ใหม่ ฮึบ กดอัดปุ๊บ แล้วก็กดไป หนึ่ง สอง สาม ที แล้วก็วางตัวเงินซ้ำสักสองทีไปนะครับ อ่ะเราก็กดเริ่มได้ <coughs> ตอนนี้วางซ้ำไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าต้องวางซ้ำสองทีเนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับ วางความชัวร์ ใครอยากชัวร์กว่านี้ก็วางสักสามทีนะ อ่าโอเค เริ่มมาละ เริ่มเริ่มได้ละ ทีนี้ก็วางเพิ่มปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ผมจะวางไว้ลักษณะนี้เลยนะครับ สามารถก๊อปตามได้เลยนะ ใครที่ทำในแอปไหนก็ตามนะครับ แอปไหนก็ตามหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรก็ตามนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็วางซ้ำไปปึ๊บ ปึ๊บ วางซ้ำอ่ะตัวท้ายมันมันอาจจะช้าหน่อย เราก็วางซ้ำๆไป เสร็จแล้วเนี่ยให้กดอัพตัวละครนะ กดอัพตัวละคร ปึ๊บอย่างนี้ จริงๆเรากดกดซ้ำๆหน่อยๆก็ดีนะ แล้วก็กดอัพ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 นะครับ เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ อ่ะ ตอนนี้เราจะอัพตรงนี้ถึงแค่พันห้า อ่า ไม่ดีกว่า เอาวางวางตัวเลยดีกว่า เป็นซีกนะครับ ผมก็มาเรียนรู้พร้อมๆกับทุกคนนะทุกคน นี่วางไว้แบบนี้นะ ให้วงสีขาวเลยกินรอบๆกับตัวเสาตรงนี้เลยนะ วางซ้ำไป ฮึบ โอเค แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง ฮึบ ฮึบ นะครับ วางซ้ำไปสักสองที โอเค เสร็จแล้วก็กลับมาอัพเงินได้เหมือนเดิมนะ กลับมาอัพเงินได้นะครับ ปึ๊บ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 คลิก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 แล้วก็อัพเงิน อัพเงิน อัพเงิน อ่า เห็นไหมว่าได้นะ ได้ใช่ปะเออ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราอัพตัวเงินตัวแรกเสร็จประมาณตันแล้วเนี่ย ตันตัวแรกนะ เดี๋ยวเราก็วางตัวเพิ่มนะครับ วางตัวเพิ่มนะ โอเค อัพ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 ได้ อัพได้ อัพเรื่อยๆ อัพเรื่อยๆ ปึ๊บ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 กดรัวๆ กดรัวๆ เราต้องเน้นทำซ้ำหลายๆรอบนะครับ เพื่อความชัวร์และความมั่นใจนะ โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาอัพตัวของซีกได้เลย กดกดรัวๆ กดรัวๆ กดรัวๆ อึ๊บ อึ๊บ อัพสักสองขั้นไป โอเค แล้วก็ตรงนี้ กดกดกด อัพไปอีกขั้นหนึ่งสองขั้นไป โอเค เสร็จแล้วเราจะมาวางตัวกัน เป็นตัวของซีกอีกตัวหนึ่งนะครับ วางไว้ตรงนี้ ซีกตัวหนึ่ง วางไว้ตรงนี้นะ เล็งๆไว้ดีๆนะครับ ทุกคน เล็งไว้ดีๆ เสร็จแล้วให้มาอัพเงินอีกอันนึง อยากอัพเงินตันๆนะ กดกดอัพอัพไปเยอะๆนะครับ wave เจ็ดแล้ว เราต้องตันก่อน wave สิบนะ ตันก่อน wave สิบนะครับ กดกดไป กดกดไป เรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวางกันโล่กันต่อ เอาตันสักสามตัวก่อน ปึ๊บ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 โอเค เลือกอันซ้ายตลอดนะครับ ตัวการ์ด กดกดรัวๆกดรัวๆเสร็จแล้วเนี่ยเราวางตัวเงิน เอ้ย ตัว ตัวนี้กัน เอเลน จริงๆอยากวางไว้ตรงนี้เลยนะ แต่ว่าแบบต้องวางไว้แถวนี้นะครับ ฮึบ ตรงนี้ แล้วก็แปลงร่าง ฮึบ โอเค แล้วก็วางตรงนี้ เอ่อ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ฮึบ แล้วก็แปลงร่าง ฮึบ โอเค กดย้อนออกมาได้ โอเคนะครับ เรียบร้อย แล้วก็อัพเงินต่อ อัพเงินต่อนะ กดซ้ำหลายๆทีก็ดีนะครับ กดซ้ำหลายๆทีก็ดี เออ มันจะได้ดีนะ เสร็จแล้วก็วางเป็นมีฮอคครับผม มีฮอควางไว้ตรงนี้ ตรงกลางด้านซ้ายนะครับ ของผมจะใช้เป็นมีฮอคนะ ใครที่มีตัวอื่นก็ลองได้นะครับ ผมอาจจะลองเป็นแบบนี้ให้ทุกคนดูนะ อ่ะ ตอนนี้ผมจะไม่กดตัวทีเพื่ออัพแล้วนะ มันจะคลาดเคลื่อนนะ เวลามาซ้ำนะ เราต้องกดเป็นตัวแทนนะครับ กดซ้ำหลายๆที พึบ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 นี่กดซ้ำแล้วก็กดอัพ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 รัวๆนะ ตรงนี้อัพตันได้ก็ดีนะครับ ตรงนี้อัพตันได้ก็ดีเลยนะ ปั๊บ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 จริงๆใช้มีฮอคแทน S D เลยก็ได้นะครับ ถ้าใครมี buff ดีๆ แล้วก็อัพเป็น Overlord เยอะๆนะ ที่มันอัพตันได้แค่สองที แต่เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เรามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย กดอัพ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 ไป พึบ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  กดอัพอัพอัพไปนะครับ โอเค อัพตันแล้วนะ มีฮอกอัพตันแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาวาง S D ตรงนี้ครับ S D ฟึบ วางไว้ กันไว้ฝั่งนู้นนะ กันไว้ฝั่งนู้นจะดีกว่า ฮึบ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 เวลสิบเอ็ดละ เดี๋ยวเราต้องอัพตัวลิงแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องอัพ S D ก่อนนิดนึง ฟาบ โอเค กด กดการ์ดไป แล้วก็ อัพลิง อัพตัวซีกนะ ให้มันถึงขั้นหนึ่งหมื่นนะครับ ให้ถึงขั้นหนึ่งหมื่นเลย น่าจะทันนะ น่าจะทัน คิดว่าน่าจะได้นะครับ อ้าว โดน stun ตัวอะไรโดน stun ช่างมันไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อาจจะต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะ เพราะลงอันเนี้ยมันลงนานนะ ลงนาน ฮึบ โอเค แล้วก็อัพตัวนี้ต่อ ฮึบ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 ถึงหมื่นโอเค โอเค ตัวนี้ก็อัพไปนะครับ อัพถึงขั้นหนึ่งหมื่นเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็มาอัพ S d ต่อ S d นะ กดซ้ำๆไป น่าจะได้นะ รอบนี้ ฮึบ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  จริงๆอยากอัพให้มีฮอกด้วยนะ จริงๆอยากวางมีฮอกอีกตัวนะครับ เพื่อความชัวร์นะ ฮึบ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 วางไป แล้วก็กด auto หยุดเวลาได้เลยนะ ฟืบ ตรงนี้นะครับ กด auto ไปเลย เสร็จแล้วก็วางมีฮอกอีกตัวเลย ผมจะวางมีฮอกอีกตัวนะ วางซ้ำไป เผื่อไว้ <laughs> แล้วก็อัพรัวๆครับ กดอัพรัวๆเพราะให้มันช่วยตีบอสด้วยนะ บอสกิกกี้อ่ะ พวกบอสฝั่งนู้นนะครับ จะได้สบายๆหน่อย กดอัพรัวๆ อัพรัวๆ อัพรัวๆ เอาแค่ฝั่งนี้เลย เพราะมันเน้นหนักฝั่งนี้มากนะครับ ฮึบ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  ต้องได้แล้วแหละอย่างนี้ ต้องผ่านแล้วนะ ถ้าผ่านแล้วก็สบายแล้วนะครับ ไม่ยากละ go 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 โอ้โหพูดเยอะเจ็บคอนะครับ กดอัพรัวๆนะทุกคน จริงๆอัพแค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ แต่เดี๋ยวรอเงินเยอะอีกหน่อยแล้วกัน รอรอมันขายตัว เอ้ย รอมันตีบอสเสร็จนะครับ บอสนี่ตีนานนิดนึงนะ เพราะว่าโดน stun นะครับ จริงๆนานๆเลยก็ก็ได้นะไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าช้าสุดเนี่ยประมาณกี่นาทีเราจะได้แบบอืมไวๆหน่อย จะได้ เอ เอฟ เค ไวๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยได้เลยนะ ถ้าหลังจากเซตเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราปล่อยได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ผมจะปล่อยตอนไหนเอาไม่รู้เหมือนกันนะครับอยากจะสอนเร็วๆเหมือนกันแต่อาจจะลงเป็นวันวันอื่นแทนนะ เป็นวันที่อะไรดีอ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเช็คก่อน วันนี้วันที่สิบสามนะ วันที่สิบสามอาจจะลงไปวันที่สิบสี่นะครับ ลงลองรอรอไปก่อนรอรอไปก่อนนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้อัพมีฮอกได้แล้วนะครับอัพมีฮอก อัพมีฮอกขึ้นไป ขึ้นไปอีกนะตอนนี้ wave สิบห้าแล้วตอนนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณแปดนาทีกว่าๆเลยนะเพราะว่าเรามาวางไว้หลังๆนะครับเรามาวางไว้หลังๆเลยนะ นี่บอสยังไม่ตายเลยเนี่ยบอสยังไม่ตายเลยตีบอสหน่อยครับพี่ ตีบอสหน่อย โอ้โหมันไม่ตีบอสเลยนะไม่รู้ทำไม ผมอยากเน้นตีบอสมากๆแล้วก็โดน stun อีกแล้ว <laughs> โอเคบอสตายบอสตายแล้วนะครับอันนี้น่าจะช้าสุดเท่าที่เป็นไปได้ละ น่าช้าสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับ อือหือหือโอ้โหโดน stun รัวๆเลยนะ โดน stun รัวๆนะครับ ตัวนี้ไหวหรือเปล่า ตัวนี้จะไหวหรือเปล่าโอเคมีฮอกมีฮอกตื่นเร็วมีฮอกฮอกตื่นเร็วบอสมาแล้วต้องรีบตี ตีให้ตายไวๆนะ สู้ๆสู้ๆมีฮอก อือหือตัวแบกเราเลยนะครับมีฮอกเนี่ย เหลือกิกี้ใช่ปะเหลือมอนกิกี้เอ้าเหลือบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ เหลือบอสอีกตัวหนึ่ง เนี่ยมันจะใช้เวลานานตรงนี้แหละมันไม่ได้มีบอสแค่ตัวเดียวนะมันมีบอสหลายตัวเราจะลำบากเอานะครับ สู้ๆมีฮอกไหวมีฮอกไหว เออเออมีฮอกไหวนะ ผมว่าถ้าใช้เซตเนี่ย คิดว่าถ้าลงสิบรอบเนี่ยอาจจะมีแพ้แค่ตาเดียวนะอาจจะมีแพ้สักหนึ่งตาลงสิบชนะเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ก็ชนะสิบไปเลยครับค่อนข้างการันตีนะเพราะเราเซตไว้แน่นหนามากๆนะเซตไว้แน่นหนามากๆโคตรบรมหนานะ มีฮอกอัพตันอัพอัพได้เท่านี้แหละอัพได้เท่านี้นะครับ มาตีมอนตีบอสนะตัวแบกจริงๆนะครับตัวนี้ใครที่อัพตันได้ก็อัพนะค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว โอเคโอเคตายเรียบร้อยน่าจะจบแล้วนะครับแปดนาทีสี่สิบกว่าวิโอ้โหใครจบเร็วกว่านี้ก็พิมพ์กันได้นะครับใต้คอมเมนต์ โอ้โหได้ของ กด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 ไปนะกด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 ไปถึงสักเก้านาทีแล้วกันเก้านาทีมันจะจบอยู่ประมาณสิบนาทีมั้งถ้าเราแบบ เอ้ยจบประมาณเก้านาทีกว่าๆแล้วถ้าเราแบบเสร็จไม่หมดแล้วนะ โอเคกด replay รัวๆครับ replay รัวๆกด replay รัวๆจนถึงวินาทีที่สิบ เก้า สิบเสร็จแล้วกดหยุดอัดได้ โอเค ฮ่า เชล เชลสองนะ ฟาร์ม แล้วก็พิมพ์ไป M I C เอ่อ money money แล้วก็ เอเลน เอาไว้จำนะครับ เผื่อเผื่อลืมเผื่อลืม เผื่อลืมนะ ว่าแบบต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ น่าจะตันได้เท่านี้ปะกด save ไปฮึบโอเคเรียบร้อย save แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกัน Infinite Loop ปรับเป็น Infinite Loop ด้วยนะ save เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามา restart กัน restart match แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้นะ ผ่านได้ชิวๆอยู่แล้ว ผมก็จะเตรียมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่านานนานมากๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค ผมว่าขี้เกียจตัดให้มันแบบจบจบไปเลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะตัดให้ทุกคนเห็นแล้วกันนะครับว่าตอนจบเนี่ยมันเป็นยังไงหรือผมจะเร่งเวลาให้นะครับ โอเค time skip